เดี๋ยวเรามาดูเคสนี้กันนะครับ
อันนี้ก็เป็นจมูกแรกของดีมนะคะ ดีมทำกับหมอต้นนะคะ เป็นเทคนิค open ค่ะ ใช้กระดูกหลังหู ก็ทำมา หนึ่งปีหกเดือนแล้วค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนบางทีจมูกเนี่ยมันมีหลายสไตล์แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับหน้าแต่ละคนอย่างเคสนี้นะครับคนไข้ต้องการสไตล์เกาหลี
เรารู้สึกไม่มั่นใจตรงที่ว่าเวลาเราถ่ายรูปหรือเวลาแบบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จมูกอะค่อนข้างที่จะไม่มีสันเนาะด้านบนด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแบบถ่ายรูปหน้าตรงอย่างเงี้ยมันเห็นไม่ค่อยชัด เวลายิ้มก็คือเหมือนแบบแฟลตลงไปเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้มันแบบเด่นชัดขึ้นมาแล้วก็โด่งขึ้นมาค่ะ
ลักษณะก็คือเน้นความเป็นธรรมชาติสันไม่ได้สูงมากเหมาะกับคนที่หน้าผากไม่ได้โหนกมากตาไม่ได้คมเข้มมากในกรณีนี้ถ้าเกิดเราทำเนี่ยก็ควรจะทำเป็นแบบที่เป็น original ก็คือปลายเนี่ยมีความมนไม่ได้แหลมไม่ได้พุ่งมากสันเนี่ยไม่ได้สูงมากก็มีความ slope ด้วยความที่ว่าเบ้าตาคนไข้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ลึกมาก
คุณหมอต้นก็ออกแบบดีไซน์ให้เข้ากับหน้าเลยค่ะ ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยก็หายไปเลย ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าจมูกตอนนี้เนี่ยเป็นจมูกที่โด่งแล้วก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ หน้าตรงเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเดิมละค่ะ เราก็จะรู้สึกว่ามีมิติมากขึ้น ไม่อายแล้วเวลาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องหามุมเยอะค่ะ
อันนี้ก็คือหลังทำนะฮะเราจะสังเกตเห็นปลายเนี่ยมีความมนขึ้นสันมีความ slope มากขึ้นมีความหวานโดยที่ว่าหน้าเปลี่ยนจมูกเนี่ยไม่ได้ดูล้ำหน้าเกินไป
อันนี้ก็คือพอใจมาก ระยะเวลารักษาตัวก็น้อยค่ะ ดิมไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำกับจมูกแท่งนี้ค่ะ จะมีแค่แบบว่าเจ็บหลังหูนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ
เนาะในแต่ละคนบางคนเนี่ยถ้าโครงหน้าที่ไม่เหมือนกันเวลาเราทำเนี่ยเราก็ต้องเลือกด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยจะเหมาะกับโครงหน้าแบบไหนนะครับ
ก็อยากฝากถึงทุกคนนะคะตัดสินใจจะทำกับคุณหมอต้นนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ สามารถเข้ามาคุยหรือปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเคสของดีมเนี่ยก็จะเป็นเคสที่ให้คุณหมอดีไซน์และออกแบบให้นะคะ โดยที่ดีมเนี่ยไม่ได้มี reference อะไรเลย ซึ่งก็ออกมาสวยแบบที่หลายๆคนเอาไปเป็น reference ขอบคุณคุณหมอต้นนะคะ ที่ดูแลเคสดีมเป็นอย่างดี ดีมเนี่ยต่อให้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยดีมก็ยังเชื่อมั่นในตัวของคุณหมอนะคะ ว่าคุณหมอจะดูแลดีกับทุกๆเคสค่ะ